ການແຂ່ງຂັນກິລາບານເຕະນັກຮຽນມັດທະຍົມສຶກສາທົ່ວປະເທດຍິງຊາຍ copa Coca-Cola LAO 2022 ຊິງຂັນທ່ານລັດຖະມົນຕີກະຊວງສຶກສາທິການ ແລະ ກິລາ ສີແດງເນາະ ບຸກຈາກຊ້າຍຫາຂວາກໍຄື ມສ ປາກຕອນ ແລະ ສີຂຽວບຸກຈາກຂວາຫາຊ້າຍກໍຄືນັກກິລາບານເຕະຊາຍຂອງ ມສ ສີທອງ ແລ້ວເປີດມາຈັງຫວະນີ້ ແກ້ມາຈັງຫວະດຽວຂອງບານຢູ່ ດີດອອກໄປທາງດ້ານຊ້າຍ ປາກຕອນ ພະຍາຍາມຈະເປີດສູງຂຶ້ນມານະ ພະຍາຍາມຈະໃຫ້ບອບบี้ ເສຍການຂອງບານ ເອົາ ປາກຕອນຍັງໄດ້ບານຢູ່ ຂຶ້ນເກມ ເອົາລະ ໂຕບອນອອກມາ ໂອ້ ລ້ຳໜ້າຕື່ມອີກ ລ້ຳໜ້າຈັງຫວະນີ້ ເປັນບານໃໝ່ ໂອ້ ເກມຖືວ່າຄູ່ນີ້ຖືວ່າສົມສັກສີເນາະ ເຂົ້າມານີ້ບໍ່ວ່າກັນຫຼາຍໃຫຍ່ຫ່າງ ຖືວ່າເປີດເກມບຸກ ເປີດເກມແລກໃສ່ກັນເລີຍ ຕ່າງທີມຕ່າງຝ່າຍຕ່າງຕ້ອງການສະກໍ ກຳມະການມາຍັງ ຢຸດເກມນິດໜຶ່ງເນາະ ກຳມະການ ຍັງ0-0 ທ່ານຜູ້ຊົມ ມສ ສີທອງເສື້ອສີຂຽວ ພົບກັບ ມສ ປາກຕອນເສື້ອສີແດງ ຟຣີຄິກຂອງ ມສ ປາກຕອນ ຈະໄດ້ເປີດເນາະ ເປີດມາ ເປີດຍາວມາ ເອົ້າ ຈັບບານບໍ່ຢູ່ ແຕ່ວ່າມາຈັບຈັງຫວະສອງໄດ້ ຜູ້ຫຼິ້ນຂອງປາກຕອນໄປຕ່ຳກັບຜູ້ຮັກສາປະຕູສີທອງເນາະ ມສ ສີທອງ ກຳມະການເປົ່າເປັນບານຟາວໃຫ້ກັບ ມສ ສີທອງໄດ້ຟາວ ຜູ້ຮັກສາປະຕູກໍຄືທາງພຸດທະສອນ ພົມມະລາດ ເບິ່ງຈັງຫວະພາບຊ້າ ໂຍນຍາວມາ ຈັບຈັງຫວະໜຶ່ງບໍ່ຢູ່ແລ້ວ ຈັງຫວະສອງຄຸບໄດ້ ຈັບໄດ້ <laughs> ກຳລັງເຊັກຄວາມພ້ອມຂອງອຸປະກອນນະ ທາງພຸດທະສອນ ພົມມະລາດ ຍັງ0-0 ທ່ານຜູ້ຊົມ ບານເຕະຊາຍເນາະ ບານເຕະນັກຮຽນຊາຍ ການແຂ່ງຂັນກິລາບານເຕະນັກຮຽນມັດທະຍົມສຶກສາທົ່ວປະເທດ copa Coca-Cola LAO 2022 ຊິງຂັນທ່ານລັດຖະມົນຕີກະຊວງສຶກສາທິການ ແລະ ກິລາ ປະຈຳປີ 2022.
ຍັງຢູ່ໃນເສັ້ນທາງຂອງການແຂ່ງຂັນຮອບຄັດເລືອກເນາະ ຮອບຄັດເລືອກເກົ້າຕົວເມືອງ ຢູ່ໃນໂຊນຂອງນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນ ຖືວ່າຜ່ານເຂົ້າມາຮອບທີ 2 ເນາະ ຮອບຄັດເລືອກຮອບ 2 ນີ້ໄດ້ຖືວ່າຫຼາຍທີມແລ້ວເນາະ ໄດ້ມາເຈັດທີມແລ້ວ ບານເຕະຊາຍ ໂຊນເມືອງສີໂຄດຕະບອງເນາະ ເຂດເມືອງສີໂຄດຕະບອງ ຮອບຄັດເລືອກເກົ້າຕົວເມືອງ ຕົວແທນແມ່ນ ມສ ແສງສະຫວັນ ເມືອງຈັນທະບູລີແມ່ນຕົວແທນແມ່ນ ມສ ຫງຽນ ຢູ
ພາ บานยาวไปตัวม่อน ถึกทางโจนัสพิทักษ์วงศ์ตัดออก โจนัส เฮ็ดได้ดีเนาะ มาถึงระยะนี้
โฮงเฮียนมศสีทองได้มีการเปลี่ยนตัวนักกีฬา โดยได้เอานักกีฬาหมายเลข 8 ท้าวบุญเลี้ยง วิเศษดาราออก และได้ส่งนักกีฬาหมายเลข 12 ท้าวต้นไทรเข้าไปเล่นแทน
มสสีทองทอดหมายเลข8บุญเลี้ยงวิเศษดาราออก และส่ง ผู้เล่นหมายเลข12เข้าไป ต้นไซเข้า เอาละมีโอกาสแล้ว ปากตอนยิงโอ้เฮียบห้อยโอ้ปากตอนมสปากตอนเฮ็ดได้เอาจนได้เฮ็ดได้แล้วมสปากตอน โอ้ขึ้นนำ1-0โอ้ จากแต่ว่าความผิดพลาดของกองหลังเนาะกองหลังของมสสีทองปล่อยให้กับผู้เล่นมสปากตอนยิงโอ้คนเดียว ใกล้ๆจอบ่เหลือ1-0ขึ้นนำแล้วท่าน
โรงเรียนมศปากตอนได้ประตูที่ 1 จากหมายเลข 17 ท้าวโอมอินทวงศ์
หมายเลข 17 เนาะ หมายเลข17มสปากตอน โอมอินทวงศ์เฮ็ดได้ยิงได้เนาะโอ้โห ขึ้นนำ1-0นาทีที่60ของการแข่งขันมสปากตอนเบิ่งขึ้นแต่ว่าคอนเนอร์เข้าไป จับแต่งจังหวะหนึ่งแล้วก็ยิง พยายามยิงเน้นทิศทางเนาะ สามคนเข้าโบจำเนาะ จับโบอยู่เอาโบอยู่เนาะทางด้านโอมอินทวงศ์ ถือว่าโบใส่โอกาสเปลืองโอมอินทวงศ์ยิงเข้าไปโบเรือโอ้เด็ดขาดอีหลีแล้วโอมเนาะ บานเตยิงนี่ถ้าว่ามสปากตอนนี้เข้าหอบไปแล้วเนาะเข้าหอบสองหอบคัดเลือกหอบสองไปแล้วมสสีทอง เอาละมาจับบาดยาว จับบาดยาวไปเนาะ น่าเสียดายมังกรหมายเลข14กรรมการก็เบิ่งเวลาแล้ว ໄລ່ບໍ່ທັນເນາະ ຈົບเกม จบแล้วท่านผู้ชมจบแล้ว เป็นอันว่า มสปากตอนบานเตซ้ายก็สามารถเอาชนะมสสีทองด้วยสกอร์วุดวิด1-0 เข้ารอบไปเนาะเข้ารอบคัดเลือกรอบที่2ต่อไปมสปากตอนเข้ารอบบานเตะยิงก็เข้ารอบบานเตะซ้ายก็เข้ารอบมสปากตอน ขอบใจท่านผู้ชมที่ติดตามชมการถ่ายทอดสดของพวกเขา อย่าลืมท่านผู้ชมมื้ออื่น เป็นการแข่งขันนัดชิงชนะเลิศเนาะอยู่ในเขตของเมืองปากงืมท่านผู้ชมเริ่มเวลา 14 โมงเป็นต้นไป เช่นเคยเนาะทีมงาน L2MO พวกเขาถ่ายทอดสดเช่นเคย
จบการแข่งขันของเมืองสังทอง
อวยพรทุกท่าน
โรงเรียนมศปากตอนเอาชนะโรงเรียนมศสีทองไปได้ 1-0
ผู้ชมอยู่ทางบ้านจงมีสุขภาพเข้มแข็ง มีความผาสุกทุกประการพบกันใหม่ในมื้ออื่น
ເຊິ່ງ ໂຮງຮຽນ ມສ ປາກຕອນໄດ້ເປັນ
สบายดี